ต้นนี้จะเสียบตรงนี้แล้วนะครั้งหนึ่งแล้วก็อันนี้กิ่งเสียบแล้วก็มาตัดออก อันนี้กิ่งมันมันยาวไปก็ตัดออก ก็แตกมาสามกิ่งแล้วตรงนี้มาเสียบใหม่ตรงนี้
Spend a day looking blank out the window, all looks grey in my tank.
ครับผมก็ขอกราบนมัสการหลวงตาหลวงพ่อพระคุณเจ้าทุกรูปด้วยนะครับผมแล้วก็ขอสวัสดีคุณพ่อ คุณแม่คุณป้าคุณห้าคุณอาคุณลุงแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆน้องๆด้วยนะครับผมก็ขอบคุณทุกท่านและก็ขอสวัสดีทุกท่านด้วย เมื่อวานเหนื่อยมากที่สุดจริงๆครับผมไม่ไหว ก็ทำงานเสร็จก็อ่าลงคลิปเสร็จก็นอนเลยหลับยาวไปถึงตีตีสามเลยนะครับผมก็ อันนี้ก็ฟื้นครับผม ไม่ตาย ไปทำงานได้วันนี้ไปทำงานได้ครับอันนี้หลังจากเลิกงานมา ก็ไปทำงานได้ก็ ก็รอดแล้วเนาะก็นึกว่าจะไม่ไหว มันหัวใจมันจะหยุดเต้นเอาแบบดื้อๆ <laughs> มันจะปวดหัวใจมากแล้วก็เหนื่อยมากที่สุดเลยครับผมก็กราบขอโทษจริงๆนะครับผมขอบคุณครับผมที่ทักทายกันมาถามขอบคุณที่เป็นห่วงเป็นใยนะครับผมขอบคุณที่สุด ก็โอเคครับผมทำงานต่อไปครับผมชีวิตต้องเดินต่อครับผมมันต้องเดินเนาะถ้ายังไม่สิ้นเราก็ต้องเดินต่อไป ชีวิตก็ไม่มีอะไรมากมายครับผมเจ็บไม่ได้ <laughs> เจ็บไม่เป็นป่วยไม่ได้ <laughs> ตายก็ไม่ได้นะครับผมต้องอยู่ต้องต้องเดินต่อไป อันนี้ต้นนี้เสียบเป็นซิมมันไม่ค่อยสมบูรณ์หรอกไม้มันไม่สวย อันนี้กิ่งไม่สมบูรณ์เวลาที่เราเสียบแล้วมันก็ทำให้ไม้ที่ไม่สวย อันนี้ไม้ติดใหม่เอง ก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ อันนี้เป็นมีอยู่สองกิ่งนะเสียบสีพ่อมีสองกิ่งให้เสียบ ก็ไม่สวยหรอก อันนี้ก็ต้องเอาไว้ทำสายพันธุ์นะไม้แบบนี้เพราะมันไม่สวยว่าใช้ไม่ได้ อันนี้เป็นการเสียบแบบ อ่า เดี๋ยวนะ อันนี้เสียบแบบเพิ่มกิ่งก็แล้วกัน อันนี้กิ่งตอเดิมที่ผมเก็บไว้นะก็มาเสียบเพิ่ม แล้วแกะทุบออก อันนี้เขาก็เริ่มเริ่มติดใช่ไหมอ่า มีมีตุ่มงอกออกมาใช่ไหมมีมีตรงอ่าตานะอ่าเป็นเป็นตากิ่งนั่นแหละงอกมา อันนี้แกะทุบได้อย่างนี้นะครับผม แล้วก็เดี๋ยวมาแล้วก็เจริญเติบโตไป แล้วกิ่งเหล่านี้ก็ค่อยตัดใหม่นะ ตัดทำใหม่ อันนี้เสียบไว้นะครั้งหนึ่งแล้วก็ค่อยตัดทำใหม่ ถ้าตอไม่สมบูรณ์ก็แผลจะไม่สวย แต่ว่านานไปเวลาที่ตอเราสมบูรณ์แล้วก็จะกลืนติดแผลเองนะครับผม มาดูไม้ชุบบ้างนะเผื่อท่านไหนชอบ อันนี้ก็ขวดโตอยู่นะครับผมต้นนี้จะเสียบตรงนี้แล้วนะครั้งหนึ่งแล้วก็อันนี้กิ่งเสียบแล้วก็มาตัดออก อันนี้กิ่งมันมันยาวไปก็ตัดออก ก็แตกมาสามกิ่งแล้วตรงนี้มาเสียบใหม่ตรงนี้ ก็แตกมาให้กิ่งเดียว ก็สองกิ่งเนี่ยเนาะสองกิ่ง กิ่งหนึ่งก็งอกมาตรงนี้เออมีสองกิ่งแตกมา แล้วก็อันนี้กิ่งหนึ่งเสียบตรงนี้ ตรงนี้แล้วก็แตกแค่กิ่งเดียวก็ยาวยืดมาแล้วก็มาเสียบตรงนี้อีกกิ่งหนึ่ง อันนี้เป็นกิ่งของตอนี้นะ ของกิ่งนี้ ตัวนี้มีสี่สี่สีนะสี่สีสี่สีสี่กิ่ง อีกต้นหนึ่งก็รองลงมานะเป็นไม้ต้นรองลงมา แล้วก็จะเรียวๆหน่อยนะ เพราะว่าไม่ค่อยสมบูรณ์ไม้เลี้ยงไม่ดีนะครับผม ก็ดอกตัวนี้นะแต่ตัวนี้ไม่รู้ว่าดอกอะไรบ้าง ตัวนี้มีดอกหนึ่งไม่รู้นะเนี่ยอะไรเนี่ย ตัวนี้ก็มีอยู่ ตัวนี้ห้าสีเนาะทั้งหมดเลยสองต้นห้าสี อันนี้สี่แล้วเป็นห้าคู่นี้จะมีอยู่ห้าสีในสองต้น แล้วมาดูอีกคู่หนึ่งตัวนี้ก็ไม่รู้นะว่าดอกอะไรแล้วเนี่ยไม่รู้จริงๆไม่รู้แล้วก็ตัวนี้ก็ไม่รู้อันนี้เสียบสองสีสอง อันนี้เสียบสองกิ่งให้สองสีกิ่งอันนี้โหดแต่อ้วนอยู่ ตัวนี้ก็จะเสียบกิ่งเดียวให้อันนี้คือตัดไปแล้วนะตัดทอนให้แต่กิ่งเพื่อจะให้ดูดอกก็เลยตัดทอนไป ก็กิ่งโอเคครับก็ก็น่าจะส่งได้นะส่งได้นะ ดอกประมาณนี้นะอันนี้อันนี้ไม้คู่นี้ต้นตัวนี้สอง อ่าสองต้นมีสามสีนะมีสามสีครับผม อันนี้เป็นคู่ที่สอง แล้วส่วนคู่ที่สามจะเป็นตัวนี้อันนี้ก็อ้วนดีนะอ้วนดี จะเป็นดอกแบบนี้นะอ่าเป็นดอกแบบนี้นะไม่ต้องพูดชื่อหรอกขี้เกียจฟัง <laughs> ลืมหมดแล้วแหละเรื่องชื่อดอกไม้ไม้ตัวเองก็ลืมหมดแล้วแหละขี้เกียจจดไว้แล้วก็ขี้เกียจดู อันนี้ดอกตัวนี้นะ อันนี้ก็ดอกตัวนี้แหละ <laughs> คู่นี้อ่าเป็นคู่ที่ที่สามนะไม้คู่นี้นะครับผมเป็นไม้คู่ที่สามไม้ก็ต้นโตสมบูรณ์ดีนะ ส่วนไม้คู่ที่สี่จะเป็นตัวนี้ครับผม ตัวนี้นะ สีนี้แหละสีนี้แหละเนาะเอาพูดแบบนี้แหละ <laughs> ตัวนี้เสียบสามกิ่งให้ตัวนี้เสียบสามกิ่งให้ นี่นอนลง ก็ประมาณนี้นะประมาณนี้ อันนี้เป็นไม้คู่ที่สี่นะครับผม ไม้คู่ที่สี่หากท่านไหนชอบเพชรบรรณานะผมเพชรบรรณาก็คู่นี้นะ นี่แหละมันไปไหนเลยนี่เห็นไหมเพชรบรรณาเนี่ยอันนี้เป็นไม้เสียบกิ่งนะผมเป็นไม้เสียบเป็นไม้เสียบนะอันนี้เป็นไม้เสียบ เป็นไม้เสียบเพชรบรรณาเป็นไม้เสียบเหมือนกัน ก็อยู่ที่ทั้งหมดนะทั้งหมดที่ว่ามาก็อยู่ที่ อยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทนะต่อคู่นะครับผมอยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทต่อคู่ ตัวนี้ก็ เอามาเปลี่ยนดินใหม่ ก็เห็นกำลังออกดอกนะเรามาเปลี่ยนดินอันนี้เป็นอักษิณม่วงต้นนี้อักษิณม่วงดอกจะเป็นปั้นๆนะถ้าไม้สมบูรณ์นะถ้าต้นโตต้นใหญ่ ตอนนี้ก็อีกต้นหนึ่งที่มาเสียบเสียบเอาไว้แล้วก็ทิ้งไว้ก็มาเปลี่ยนดินเหมือนกัน อันนี้เสียบสามกิ่งเอาไว้นี่ นะเนี่ยเสียบตรงนี้แหละ สามกิ่งอันนี้เป็นไม้ที่อายุ ก็เสียบได้ไม่ค่อยสวยหรอกนะประมาณนี้นะ อันนี้ก็ ดอกอะไรก็จำไม่ได้แล้วแต่ดอกเล็กไปเนาะเล็กจังไม่รู้เป็นอะไรทำไมเล็กจัง บางดอกก็เสียบได้ดอกใหญ่เบ้อเร่อนะบางดอกก็เล็กเล็กคุณพี่เอ้ยไม่รู้ว่าเป็นอะไรเนาะคุณพี่ <laughs> คุณพ่อคุณลุงด้วยครับผมก็ขอบคุณทุกท่านหากท่านไหนสนใจอยากได้กระถางเอาไปนะครับผมราคาไม่แพงนะกระถางนะครับผมจะอยู่มีแปดนิ้วมีสิบนิ้วสิบสองนิ้วสิบห้านิ้วนะครับผม จะส่งให้นะครับผมจะส่งให้หากท่านไหนยินดีจะจะเอารับกระถางไปราคาไม่แพงนะครับผมไม่แพงอย่างที่คิด ถูกนะถูกกว่าร้านค้านี่เกือบเท่าตัวเลยนะครับผมหากท่านไหนชอบก็ ขอบคุณนะครับผมตัวนี้เป็นม่วงที่ถ่ายเมื่อคืนนะมีท่านหนึ่งก็ขอดูอยู่นะไม่รู้จะชอบไหมม่วงตัวนี้ แต่ว่าบอกตรงว่าไม่ค่อยสวยนะ <laughs> ไม่ค่อยสวยนะเสียบไม่ค่อยสวยนะแต่มาสามกิ่งนี่แหละไม่ค่อยสวยเสียบได้ไม่ค่อยสวยหรอกต้นนี้ ตัวนี้แล้วก็ดูแรงตัวนี้ด้วยดูคู่นี้นะมีท่านหนึ่งขอดูอยู่ อันนี้แฟนซีที่เสียบไว้ไม้มันไม่ค่อยแข็งแรงหรอกไม้มันได้กินน้ำกินอาหารก็เลย มาตัดเล็มกิ่งที่งอกออกตามกิ่งเดิมเพราะว่าต้องการให้กิ่งเหล่านี้เขาเติบโตมาก็ต้องตัดกิ่งเดิมทิ้ง เดี๋ยวไว้ดูดอกว่าดอกบานจะถ่ายให้ดูนะครับผมอันนี้ทำให้ดูว่ามันไม่ค่อยสมบูรณ์ ไม้ไม่ค่อยสมบูรณ์เองนะผมจะเป็นแบบนี้นะเพราะว่ามันขาดน้ำขาดอะไรเยอะแยะไปหมดแหละ ก็ก็ยังได้รับน้ำใจจากคุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณน้าคุณอาคุณลุงทุกท่านก็ขอบพระคุณทุกท่านที่สุด ผมพูดนานไม่ได้นะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับผมก็จะรีบ อาบน้ำก่อนเหนื่อย <laughs> เหนื่อยด้วย แต่ยังไหวนะยังทำงานไหวนะถ้าท่านไหนยินดีหรือว่าอยากจะช่วยเหลือผมคืนนี้ก็ขอบพระคุณมากที่สุด ก็ยังไหวอยากทำงานได้ไหวนะไม่ทำไม่ได้หรอก <laughs> หาตังค์จ่อหาตังค์ ก็หน้าตังค์เนาะหน้าเงิน ก็ต้องรับผิดชอบหลายอย่างนะครับผมมันก็ ต้องทำงานทุกวันทุกคืนไม่ทำงานก็ไม่ไหว งานก็ไปทำวันนี้ก็ทำก็ไม่ค่อยหนักเท่าไหร่ก็ไป ทำนู่นทำนี่ก็ทำนั่นแหละ ทั้งวันนั่นแหละ แต่ว่ามันก็ต้องทำก็เป็นลูกจ้างเขาเป็นลูกจ้างชั่วคราวเราต้องทำถ้าไม่ทำจะโดนตัดแต่ค่าแรงเนาะต้องไปทำงานทุกวัน ยังไงก็ยังไหวครับ ผมยังสู้เนาะมีกำลังใจดีสักอย่างเนาะมีคุณพ่อก็เรียกคุณป้าคุณน้าคุณลุงด้วยมีคุณพี่ด้วยมีน้องๆเข้ามาให้กำลังใจด้วยขอบพระคุณมาก ผมยังไม่ได้ตอบทางคอมเมนต์ช่องก็กราบขอโทษทุกท่านด้วยนะครับผมผมตอบทางไลน์ไปแล้วเนาะก่อนถ่ายงานครับผมเดี๋ยวค่อยคุยกันในคืนนี้หากท่านไหนยินดีอยากช่วยเหลือผมก็ขอบคุณมากๆที่สุด จะอยู่ที่คู่ละสามร้อยห้าสิบบาทรวมทุกอย่างนะครับผมก็ขอบคุณทุกท่านขอบคุณที่สุดขอบคุณและสวัสดีครับผมสวัสดีครับ ครับผมก็ขอกราบนมัสการหลวงตาหลวงพ่อพระคุณเจ้าทุกรูปด้วยนะครับผมแล้วก็ขอสวัสดีคุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณห้าคุณอาคุณลุงแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆน้องๆด้วยนะครับผมก็ขอบคุณทุกท่านและก็ขอสวัสดีทุกท่านด้วย เมื่อวานเหนื่อยมากที่สุดจริงๆครับผมไม่ไหว ก็ทำงานเสร็จก็อ่าลงคลิปเสร็จก็นอนเลยหลับยาวไปถึงตีตีสามเลยนะครับผมก็ อันนี้ก็ฟื้นครับผม ไม่ตาย <laughs> ไปทำงานได้วันนี้ไปทำงานได้ครับอันนี้หลังจากเลิกงานมา ก็ไปทำงานได้ก็ ก็รอดแล้วเนาะก็นึกว่าจะไม่ไหว มันหัวใจมันจะหยุดเต้นเอาแบบดื้อๆ <laughs> มันจะปวดหัวใจมากแล้วก็เหนื่อยมากที่สุดเลยครับผมก็กราบขอโทษจริงๆนะครับผมขอบคุณครับผมที่ทักทายกันมาถามขอบคุณที่เป็นห่วงเป็นใยนะครับผมขอบคุณที่สุด ก็โอเคครับผมทำงานต่อไปครับผมชีวิตต้องเดินต่อครับผมมันต้องเดินเนาะถ้ายังไม่สิ้นเราก็ต้องเดินต่อไป ชีวิตก็ไม่มีอะไรมากมายครับผมเจ็บไม่ได้ <laughs> เจ็บไม่เป็นป่วยไม่ได้ <laughs> ตายก็ไม่ได้นะครับผมต้องอยู่ต้องต้องเดินต่อไป อันนี้ต้นนี้เสียบเป็นซิมไม่ค่อยสมบูรณ์หรอกไม้มันไม่สวย อันนี้กิ่งไม่สมบูรณ์เวลาที่เราเสียบแล้วมันก็ทำให้ไม้ที่ไม่สวย อันนี้ไม้ติดใหม่เอง ก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ อันนี้เป็นมีอยู่สองกิ่งนะเสียบสีพ่อมีสองกิ่งให้เสียบ ก็ไม่สวยหรอก อันนี้ก็ต้องเอาไว้ทำสายพันธุ์นะไม้แบบนี้เพราะมันไม่สวยก็ใช้ไม่ได้ อันนี้เป็นการเสียบแบบ อ่าเดี๋ยวนะอันนี้เสียบแบบเพิ่มกิ่งก็แล้วกันอันนี้กิ่งตอเดิมที่ผมเก็บไว้นะก็มาเสียบเพิ่ม แล้วแกะทุกออก อันนี้เขาก็เริ่มเริ่มติดใช่ไหมอ่า มีมีตุ่มงอกออกมาให้มามีมีตรงอ่าตานะอ่าเป็นเป็นตากิ่งนั่นแหละงอกมาอันนี้แกะทุกได้อย่างนี้นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวมาแล้วก็เจริญเติบโตไปแล้วกิ่งเหล่านี้ก็ค่อยตัดใหม่นะตัดทำใหม่อันนี้เสียบไว้นะครั้งหนึ่งแล้วก็ค่อยตัดทำใหม่ถ้าตอไม่สมบูรณ์ก็แผลจะไม่สวยแต่ว่านานไปเวลาที่ตอเราสมบูรณ์แล้วก็จะกลืนติดแผลเองนะครับผม มาดูไม้ชุดบ้างนะเผื่อท่านไหนชอบอันนี้ก็โขดโตอยู่นะครับผมต้นนี้จะเสียบตรงนี้แล้วนะครั้งหนึ่งแล้วก็อันนี้กิ่งเสียบแล้วก็มาตัดออก อันนี้กิ่งมันมันยาวไปก็ตัดออก ก็แตกมาสามกิ่งแล้วตรงนี้มาเสียบใหม่ตรงนี้ ก็แตกมาให้กิ่งเดียว ก็สองกิ่งเนี่ยเนาะสองกิ่งกิ่งหนึ่งก็งอกมาตรงนี้เออมีสองกิ่งแตกมาแล้วก็อันนี้กิ่งหนึ่งเสียบตรงนี้ ตรงนี้แล้วก็แตกแค่กิ่งเดียวก็ยาวยืดมาแล้วก็มาเสียบตรงนี้อีกกิ่งหนึ่ง อันนี้เป็นกิ่งของตอนี้นะของกิ่งนี้ ตัวนี้มีสี่สี่สีนะสี่สีสี่สีสี่กิ่ง อีกต้นหนึ่งก็รองมานะเป็นไม้ต้นรองลงมา แล้วก็จะเรียวๆหน่อยนะเพราะว่าไม่ค่อยสมบูรณ์ไม้เลี้ยงไม่ดีนะครับผม ก็ดอกตัวนี้นะแต่ตัวนี้ไม่รู้ว่าดอกอะไรบ้าง ตัวนี้มีดอกหนึ่งไม่รู้นะเนี่ยอะไรเนี่ย ตัวนี้ก็มีอยู่ ตัวนี้ห้าสีเนาะทั้งหมดเลยสองต้นห้าสี อันนี้สีแล้วเป็นห้าคู่นี้จะมีอยู่ห้าสีในสองต้น แล้วมาดูอีกคู่หนึ่งตัวนี้ก็ไม่รู้นะว่าดอกอะไรแล้วเนี่ยไม่รู้จริงๆไม่รู้แล้วก็ตัวนี้ก็ไม่รู้อันนี้เสียบสองสีสอง อันนี้เสียบสองกิ่งให้สองสีกิ่งอันนี้โหดแต่อ้วนอยู่ ตัวนี้ก็จะเสียบกิ่งเดียวให้อันนี้คือตัดไปแล้วนะตัดทอนให้แต่กิ่งเพื่อจะให้ดูดอกก็เลยตัดทอนไป ก็กิ่งโอเคครับก็ก็น่าจะสูงได้นะสูงได้นะ ดอกประมาณนี้นะอันนี้อันนี้ไม้คู่นี้ต้นตัวนี้สอง อ่าสองต้นมีสามสีนะมีสามสีครับผม อันนี้เป็นคู่ที่สอง แล้วส่วนคู่ที่สามจะเป็นตัวนี้อันนี้ก็อ้วนดีนะอ้วนดี จะเป็นดอกแบบนี้นะอ่าเป็นดอกแบบนี้นะไม่ต้องพูดชื่อหรอกขี้เกียจฟัง <laughs> ลืมหมดแล้วแหละเรื่องชื่อดอกไม้ไม้ตัวเองก็ลืมหมดแล้วแหละขี้เกียจจดไว้แล้วก็ขี้เกียจดู อันนี้ดอกตัวนี้นะ อันนี้ก็ดอกตัวนี้แหละ <laughs> คู่นี้อ่าเป็นคู่ที่ที่สามนะไม้คู่นี้นะครับผมเป็นไม้คู่ที่สามไม้ก็ต้นโตสมบูรณ์ดีนะ ส่วนไม้คู่ที่สี่จะเป็นตัวนี้ครับผม ตัวนี้นะ สีนี้แหละสีนี้แหละเนาะเอาพูดแบบนี้แหละ <laughs> ตัวนี้เสียบสามกิ่งให้ ตัวนี้เสียบสามกิ่งให้ นี่นอนลง ก็ประมาณนี้นะประมาณนี้ อันนี้เป็นไม้คู่ที่สี่นะครับผม ไม้คู่ที่สี่หากท่านไหนชอบเพชรบรรณานะผมเพชรบรรณาก็คู่นี้นะ นี่แหละมันไปไหนเลยนี่เห็นไหมเพชรบรรณาเนี่ยอันนี้เป็นไม้เสียบกิ่งนะผมเป็นไม้เสียบเป็นไม้เสียบนะอันนี้เป็นไม้เสียบ เป็นไม้เสียบเพชรบรรณาเป็นไม้เสียบเหมือนกัน ก็อยู่ที่ทั้งหมดนะทั้งหมดที่ว่ามาก็อยู่ที่ อยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทนะต่อคู่นะครับผมอยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทต่อคู่ ตัวนี้ก็ มาเปลี่ยนดินใหม่ ก็เห็นกำลังออกดอกนะเรามาเปลี่ยนดิน อันนี้เป็นอักษิณม่วงต้นนี้อักษิณม่วงดอกจะเป็นปั้นๆนะถ้าไม้สมบูรณ์นะถ้าต้นโตต้นใหญ่ ตอนนี้ก็อีกต้นหนึ่งที่มาเสียบเสียบเอาไว้แล้วก็ทิ้งไว้ก็มาเปลี่ยนดินเหมือนกัน อันนี้เสียบสามกิ่งเอาไว้นี่ นะเนี่ย เสียบตรงนี้แหละ สามกิ่ง อันนี้เป็นไม้ที่อายุ ก็เสียบได้ไม่ค่อยสวยหรอกนะประมาณนี้นะ อันนี้ก็ ดอกอะไรก็จำไม่ได้แล้ว แต่ดอกเล็กไปเนาะเล็กจังไม่รู้เป็นอะไรครับ <laughs> เล็กจัง บางดอกก็เสียบได้ดอกใหญ่เบ้อเร่อนะบางดอกก็เล็กเล็กคุณพี่เอ้ยไม่รู้ว่าเป็นอะไรเนาะคุณพี่ <laughs> คุณพ่อคุณลุงด้วยครับผมก็ขอบคุณทุกท่านหากท่านไหนสนใจอยากได้กระถางเอาไปนะครับผมราคาไม่แพงนะกระถางนะครับผมจะอยู่มีแปดนิ้วมีสิบนิ้วสิบสองนิ้วสิบห้านิ้วนะครับผม จะส่งให้นะครับผมจะส่งให้หากท่านไหนยินดีจะจะเอารับกระถางไปราคาไม่แพงนะครับผมไม่แพงอย่างที่คิด ถูกนะถูกกว่าร้านค้านี่เกือบเท่าตัวเลยนะครับผมหากท่านไหนชอบก็ ขอบคุณนะครับผมตัวนี้เป็นม่วงที่ถ่ายเมื่อคืนนะมีท่านหนึ่งก็ขอดูอยู่นะไม่รู้จะชอบไหมม่วงตัวนี้ แต่ว่าบอกตรงว่าไม่ค่อยสวยนะ <laughs> ไม่ค่อยสวยนะเสียบไม่ค่อยสวยนะแต่มาสามกิ่งนี่แหละไม่ค่อยสวยเสียบได้ไม่ค่อยสวยหรอกต้นนี้ ตัวนี้แล้วก็ดูแรงตัวนี้ด้วยดูคู่นี้นะมีท่านหนึ่งขอดูอยู่ อันนี้แฟนซีที่เสียบไว้ไม้มันไม่ค่อยแข็งแรงหรอกไม้มันได้กินน้ำกินอาหารก็เลยมาตัดเล็มกิ่งที่งอกออกตามกิ่งเดิมเพราะว่าต้องการให้กิ่งเหล่านี้เขาเติบโตมาก็ต้องตัดกิ่งเดิมทิ้ง เดี๋ยวไว้ดูดอกว่าดอกบานจะถ่ายให้ดูนะครับผมอันนี้เอามาให้ดูว่ามันไม่ค่อยสมบูรณ์ ไม้ไม่ค่อยสมบูรณ์เองนะผมจะเป็นแบบนี้นะเพราะว่ามันขาดน้ำขาดอะไรเยอะแยะไปหมดแหละ ก็ก็ยังได้รับน้ำใจจากคุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณน้าคุณอาคุณลุงทุกท่านก็ขอบพระคุณทุกท่านที่สุด ผมพูดนานไม่ได้นะก็ขอบคุณทุกท่านนะครับผมก็จะรีบ อาบน้ำก่อนเหนื่อย <laughs> เหนื่อยด้วยแต่ยังไหวนะยังทำงานไหวนะถ้าท่านไหนยินดีหรือว่าอยากจะช่วยเหลือผมคืนนี้ก็ขอบพระคุณมากที่สุดก็ยังไหวอยากทำงานได้ไหวนะไม่ทำไม่ได้หรอก <laughs> หาตังค์จ่อหาตังค์ ก็หน้าตังค์เนาะหน้าเงินก็ต้องรับผิดชอบหลายอย่างนะครับผมมันก็ ต้องทำงานทุกวันทุกคืนไม่ทำงานก็ไม่ไหวงานก็ไปทำวันนี้ก็ทำก็ไม่ค่อยหนักก็หรอกก็ไป ทำนู่นทำนี่ก็ทำนั่นแหละทั้งวันนั่นแหละแต่ว่ามันก็ต้องทำก็เป็นลูกจ้างเขาเป็นลูกจ้างชั่วคราวเราต้องทำถ้าไม่ทำจะโดนตัดแต่ค่าแรงเนาะต้องไปทำงานทุกวัน ยังไงก็ยังไหวครับผมยังสู้เนาะมีกำลังใจดีสักอย่างเนาะมีคุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณน้าคุณลุงด้วยมีคุณพี่ด้วยมีน้องๆเข้ามาให้กำลังใจด้วยขอบพระคุณมากผมยังไม่ได้ตอบทางคอมเมนต์ช่องก็กราบขอโทษทุกท่านด้วยนะครับผมผมตอบทางไลน์ไปแล้วเนาะก่อนถ่ายงานครับผมเดี๋ยวค่อยคุยกันในคืนนี้หากท่านไหนยินดีอยากช่วยเหลือผมก็ขอบคุณมากๆที่สุด จะอยู่ที่คู่ละสามร้อยห้าสิบบาทรวมทุกอย่างนะครับผมก็ขอบคุณทุกท่านขอบคุณที่สุดขอบคุณและสวัสดีครับผมสวัสดีครับ